ตอนนี้ผมโดน โอ้ คุณสิริหมวยพามาผจญภัยแต่เช้าอีกแล้วฮะ ได้ข่าวว่าหน้าดำมากย้อนแสงสุดๆ
หน้าไม่ตื่น
ยังไม่ตื่นอ่ะ ก็ อะไร วิ่งเข้าไป นี่แค่มาก็เริ่มตื่นเต้นแล้วครับเนี่ย
หาสถานีไม่เจอ
แย่ละ
แล้วตรงนั้นมันคืออะไร
ฮะตรงนั้นบ๊อบคิดว่าน่าเป็นอู่ซ่อมนะ เออไม่ใช่มันไม่เหมือนที่เราเคยขึ้น
พี่พยายามมองหาตึกจริงๆแต่ว่ามันหาไม่เจอ
เอาแล้วตึกมันหาย
มันหาไม่เจอหรอก
ก็แน่ดิเอาไปไปไป วิ่งแล้ววิ่ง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  แล้วเราก็มาอยู่อีกปีกหนึ่งของสถานี นี่ไง หลังจากวุ่นวายกับท่านโกโปรมาหลายรอบ
เราก็สมควรเปลี่ยน
<laughs> ใจเย็นๆ เศร้าหมองอ่ะ ถ่ายไม่ทันขบวนสวนสนที่เรารักเมื่อกี้นี้ครับไปแล้ว
ว่าแต่ตีกับกล้อง
มัวแต่เตียกล้องอยู่ใช่ชะตามันจะเป็นไง โอเค very good รวยๆเนาะพี่รวยๆโอเค กำลังใจตอนนี้ดูสภาพแล้วยังดูดีอยู่เครื่องหน้ายังแน่น
เดี๋ยวขึ้นไปนอนเลย
โอเคเยี่ยมสะสมพลังงานไว้ยัน4 ทุ่ม ทำอะไร ไหนจิราเบลอยู่ไหน โอ้ my god ฮะ ผ่านไปแล้วเหรอ
เราเหมือนจะเป็น
เขากินกันอิ่มแล้ววะเนี่ย
ขบวนรถเที่ยวในชานชาลาทางที่2เป็นขบวนรถนำเที่ยวขบวนที่ 943ขบวนที่943รับส่งผู้โดยสารจากศาลพระนางกรุงเทพปลายทางสถานี
ไป ขึ้นไปก่อนไป มาขึ้นไป
เพชรบุรีนำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยได้ค่ะ
ขออนุญาตนะ
ชานชาลาทางที่2ขบวนรถนำเที่ยวขบวนที่943กรุงเทพเพชรบุรีค่ะ
ฮะตู้นี้ทุนซ้ายมือ
ซ้ายมือเลยค่ะ
My God ห้องน้ำเรื่องรู้ ฮะ ไปนั่งก่อนไหม ไหน แสงแฟลชเข้าอ่ะ เอ้ยมื้อเช้าของเรา <laughs> พี่ผมทำอะไร จะถ่ายแข่งกันทะเลาะดูหน้าตลกมาก นี่ อันนี้ถ้าเป็น box set ก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้ ก็ได้รับวิว ขออนุญาตครับ เฮ้ย หมุนตัวแล้วหมุนตัว ทำอะไร ทำอะไร ไหน อะไร ไหนพี่จะทำอะไร โอเค ตอนนี้เรามาถึงสถานีเพชรบุรีแล้วครับ อันนี้มีเจ้าหน้าที่ช่วยวีลแชร์ลงเครื่องด้วย นี่ตามคุณสุริมานี่ขอเก็บถ่ายนี่กัน เป็นไงครับ ความรู้สึกการนั่งรถไฟ3 ชั่วโมง
อันนี้สบายค่ะ
อันนี้สบายไหม
ฉันเคยมาแบบลำบากลำบาก
บูลลี่อ่ะ
ก็ตอนนั้นยังไม่มีอันนี้ไง
โอเค โอเค อันนี้นะครับ สมาชิกของเราหายไป1ตัว 1ท่านนะครับ 1ท่านไม่สบาย นี่นายไป
เตย
ทัศนศึกษาไอ้เหี้ย
เตยแช่งวะ
น้องเตยใช่อ๋อเฮ้ย นี่มัน record ไปอยู่เดี๋ยว ต้องทำให้ผมต้องลำบากไปเซ็นเซอร์เสียอีก เซ็นเซอร์เสียง อันนี้เดี๋ยวเราขึ้นรถขบวนนี้รถ8คัน
รถตาม number เปล่า
ใช่ ตาม number เรา22น่ารักมาก
22เลย
เอาไปซื้อหวย
2222
ใช่ อันนี้อยู่หน้าสถานีรถไฟเพชรบุรีนะครับ แล้วก็ขบวนกากีนังของเรา กำลังรอเดินหารถหมายเลข22ไม่เขารอแล้วหรือเปล่า ไปเลยก็ได้เอามาถ่ายมาเซลฟี่มาเซลฟี่ เห็นปะ ไหนบอกไม่มี ขึ้นเลยครับ ขึ้นเลยครับ อีกแล้วชะโงก สวัสดีจ้า นี่ มันใช้ภาษาญี่ปุ่นเร็ว
ありがとう。すばくて。はい。
<laughs> คนหนึ่งบอกชมพูเสื้อชมพู
ตอนแรกว่าจะใส่ หมวกชมพูมันจะดู ไอ้นี่ไปหน่อย
เอารอสลับกันเออสลับกันแล้ว
มันจะดูชมพูชมพูไปปะ
เอาเหรอไม่เป็นไรเราเน้นคุมสี นี่ดูท่านผู้นี้
อืม
องค์นี้ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับขอในเรื่องของทางด้านการงานเรื่องลาภยศเงินทองอะไรต่างๆพวกนี้นะครับขอได้แต่ขอได้ครั้งละหนึ่งเรื่องนะครับ
ครั้งละ ชิวหน่อยนะ ชินไม่ชินกับการแบกเป้ครับปกติไม่เคยแบกเป้
อืม จ้ะฝึกไว้ฝึกไว้อนาคตเดี๋ยวได้แบก
<laughs> แบกอย่างอื่น
ให้ลูก นายต้องซ้อมไว้นะ นี่ถามผู้เชี่ยวชาญทางด้านการแบกเด็ก
แบก
ฮะ <laughs>
วัดอรุณโตอยู่ปรางหัวไอโตอาสกุ
แต่มีความเป็นตาม
ต้อนครับต้อนเข้าคอกครับต้อนเข้าคอกไป
ดูดิ
ต้อนเข้า
เอาจีราไปเก็บดิคุณ
<laughs>
มันเวิร์ดละมันเริ่มเวิร์ดละ
เดี๋ยวตอนข้ามถนน
อืม
ตัดขาปุ๊บปุ๊บ
My God VIP มาก แต่นะหมอเหนื่อยยังครับ <laughs> ย้ายไปแต่ครั้งที่แล้วนะ <laughs> เป็นไงครับหมอเหนื่อยยังครับปากเรียบร้อย
ซื้อข้าวแช่มาแล้ว
ถนนสุวรรณ มุนี อะไร
กลุ่มที่สองเชิญค่ะเชิญอยู่ตรงกลางสะพานได้เลยนะคะ
เอาถ่ายรูปกับสะพาน
อ๋อถ่ายรูป
ใช่ไหมเนี่ย
แน่นอนจริงไหมคะ เพราะฉะนั้น นะคะ วันนี้ค่ะ ข้างล่างนะคะ เอียดนะคะเป็นขนมไทยดั้งเดิมค่ะแม่
แชร์เขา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 แชร์
แว่นตาคุณนะเราอะ
เจอตก
เจอตกอยู่ฮะเจอตกในรถไฟ
เออ
เดี๋ยวหมวยจะได้ของใหม่
เจอตก
เดี๋ยวได้ของใหม่ละ
เพราะว่า
เพราะว่าเพิ่งได้เมาส์ใหม่
อุ้ย
เขาทำของเราพังเราต้อง ให้เขาซื้อให้เราใหม่
<laughs> กลุ่มเรานี่คือถ้ามีใครเปิดมันก็จะมีคนตามโดยไม่ได้นัดหมายนั่น สดชื่น อันนี้เราไปวัดนี้ต่อ ชื่อวัดอะไรครับจิรา
วัด something
จบ นายนี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยไม่รู้เรื่องอ่ะไม่รู้เรื่อง
เนี่ยค่ะคือพิการอีกอ่ะ
เออทางขึ้นของพิการ <laughs> แล้วส่วนแฟนผมเป็นเอสกิโมนะคะ หนาวหนาวหนาว winter เราจะมุ่งตรงไปอีกวัดหนึ่งนะครับเป็นวัดชื่อ
วัดศรีเอี่ยม
ไม่ใช่ เพราะว่านิราศเรื่องสุดท้ายท่านแต่งเป็นของเพชรบุรี
โอ้ my god ไอ้โม่งข้อมูลแน่น
เดินนี่มากับวิกิวิกิเดินได้ว่ะ
ไม่ใช่
โอ้
ไกด์บอกตอนอยู่บนรถ
โอ้จำได้
จบโอ้โหสุดยอดตอนที่ไกด์พูดอยู่ผมทำอะไรครับ
ไม่ได้ฟังอะไรเลย
ผมกลับดาวแมวอยู่ตอนนั้น
รบกวนไปเช็คข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะคะเผื่อบอก
เยี่ยม
อันนี้มัน มาจาก inner
ทำอะไร ถึงแล้วครับวัดพลับพลาชัย มา
ว่าจะนั่งใต้ต้นไม้
ก็ลานแสดงเขาอยู่ตรงนี้
ก็ดูจากใต้ต้นไม้
เออ
ครับหลังจากที่ลิงขาวกับลิงดำทำการต่อสู้กันนะครับ ปรากฏว่าครับตัวลิงขาวสามารถจับตัวลิงดำพลิกและกดกับพื้นไว้ได้ครับ
ไหนท่านจิราเบลไปไหนละ เอาป่ะป่ะป่ะ ขึ้นน้ำวนเหรอ โอเค อ๋อพิพิธภัณฑ์หนังใหญ่เลย
พวกนี้ถ้าเป็นหนังครูต้องวันเดียว ต้องวันเดียว เอา กิจกรรมไม่ต่อ แต่ใช้กระดาษ อันนี้ต้องบอกให้แกมาดู ว่างจากนั้นแกก็จะมานั่งดูครับเป็นเก็บหนังใหญ่ อันนี้ศิลปะอยุธยาตอนปลายชัดเจนหลายวัดในเพชรบุรีอยุธยาตอนปลาย ครับ เพราะว่า มี connection ของพระเจ้าอู่ทองแม่ของพระเจ้าเอกทัตกษัตริย์สุดท้ายอยุธยาเราแม่เป็นคนเพชรบุรี ครับเพราะฉะนั้น connection ย่อมมี
โอ้เห็นเขาวังอยู่ไกลๆ ก็จบจากพิพิธภัณฑ์หนังตะลุงแล้วก็เดี๋ยว เตรียมไปกันต่อ <laughs> นี่หลังจากกินข้าวเที่ยงกันเสร็จ ท่านก็มาปล่อยเราที่วิหารพระนอนนะครับ อันนี้คือรถของเรา รถ12
ไปไหว้พระขอพรปิดทององค์พระนอนศักดิ์สิทธิ์
อ๋อไม่มีอะไร
ด้านบนวิหารพระนอน
ปะ
ดอกไม้อยู่ด้านในนะครับพอเข้าประตูไปซ้ายมือ ปิดทองพระขอพร
เห็นว่าเป็นวิหารพระนอนที่ใหญ่มากที่สุดในจังหวัดเพชร
หรือ ที่มีโอกาสก็หน้าโบสถ์ก็ได้ นะ ด้านล่างที่หน้าโบสถ์
อันนี้อาการเป็นไง
เราก็รอยทุกข์รอยโศกรอยโรครอยภัยกัน
อ๋อเหรอ
ไม้ขึ้นไปก่อนเลย
รอยเทียนกันคนละหนึ่งดอกดอกละ20 บาทนะครับ ก่อนจะรอยก็อย่าลืมอธิษฐาน
เดี๋ยวซวยอีก
ให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดไฟ
เดี๋ยวรอรถไถก่อน
เข้าไปนมัสการพระประธานในโบสถ์
พูดถึงมันก็เปลี่ยนสี
เป็นพระประธานสมัยรัชกาลที่สี่ อยู่ในโบสถ์มหาอุด
นี่เราจะไป9วัดเลย
บุญนะครับ ใครทำใครได้
เหมือนว่าได้แค่3วัด
ไม่มีผู้ใดทำให้ใครได้
เดินขึ้นไป
แสงสว่างไว้
เราบังยิงลิงแย่งอาหาร
ไม่มีซื้อ แสงสว่างไว้
ครับ
บุญนะครับ
อันนี้มีประวัติ
ไม่มีซื้อไม่มีขายของก็ไม่มี แต่เรามีทรัพย์สินเงินทองความตาย ตายไปไม่ได้ แต่บุญส่วนที่ทำไว้จะติดตัวท่านไป
องค์ใหญ่มาก ก็ห้ามปิดทองหลังพระ
เพราะว่าสีใสใช้กับออฟฟิศไม่ได้แล้ว อืม
รูปให้ดู
มีปัญหา มีปัญหา กล้ามเนื้อประสาทตาขั้นสุด
จริงเหรอ แก่
รู้ตัวก็ดีเดี๋ยวเอาลงให้ฉลอง
มีผมขาวกันหรือยัง
ไม่มีค่ะ
อุ้ยอิจฉา
มี
โอ้มองไม่เห็นเลยแฮะแต่ต้องเข้าไปดูข้างใน อันนี้เราพบผู้ลี้ภัยสองคนนะครับ ไม่ยอมขึ้นไปกราบพระนอน
ถ้าเดินขึ้นไปลูกคลอดแน่
ก็ไม่เป็นไรโรงพยาบาลอยู่ตรงนี้ นี่เราอยู่อำเภอเมือง เป็นฤกษ์งามที่ดี
เร็วไป
อ๋อเร็วไปเหรอโอเค เรายังไม่พร้อมเลี้ยง
ยังไม่ได้ซื้ออะไรเลย
ไม่เป็นไรมีนี่ยืมเพื่อนบ้านได้ ยืมเพื่อนบ้านได้ เพื่อนบ้านอยู่ไหน
นี่ไง
โอเค เพื่อนบ้านมาละ
นะครับ ก็เรียกว่าพระรามราชนิเวศนะครับ หรือว่าวังบ้านปืนนั่นเองนะครับ
อืม
ไม่เห็นวังเลยอะ
ทั้งที่เธอ เห็นเราไม่มี ความหมาย
ไหนไหนไหน
อย่างฉัน
อันนี้เป็นเบรกตอนบ่าย
ฝันดียิ่งกว่า
ๆเปิด ดนตรีในวังนะครับ
ไม่ว่าเป็น
อันนี้เป็นน้ำ
ของเธอ
แล้วก็นี่ก็คือ สภาพเพื่อนๆที่มา relax ในวันนี้
ถ้าเพียงเธอพอ
แหลก แหลกมากไหมครับวันนี้
เพียงเสี้ยวใจ
พาลูกมาเดินพาลูกมาเดิน ถามคนนี้หรือยัง พาลูกมาเดิน
ขอเรียนเชิญพี่วันชัยนะคะ ผู้ตรวจการการรถไฟแห่งประเทศไทย พี่วันชัยอยู่ไหมคะ พี่วันชัยจ๋า ที่แม่ ควรได้จริงๆนะคะ จากสายรถไฟโรแมนติก SRT Royal Blossom ค่ะอ่ะช่อง 5 ช่อง 9 ช่อง 7 เชิญจ้า ค่ะ
จดจำคำจดจำคำนี้คำนี้ฉันมีคำเดียวที่บอกออกจากใจ
ฝากไป
ไม่มี
ฝากใจ คอยดวงใจให้วัน
จะรอคอยแต่เธอรักเธอเธอคงมั่น คอยนับวันให้เธอกลับมา จะรอคอยแต่เธอรักเธอเธอคงมั่น คอยนับวันให้เธอกลับมา ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เป็นไงเพราะไหมพี่ต้อมมาเองนะคะ ตอนนี้ อย่าเพิ่งลงไปนะคะพ่อยังไม่ได้ของรางวัลเลย
มันไม่ไหวจริงๆ
ขอบคุณค่ะ
นะคะ ส่วนเรื่อง อาหารนะคะ ในร้านอาหาร เราก็เข้าไปก็แอร์ยังฉ่ำเหมือนกัน
ค่ะอันนี้รับมาแล้วค่ะรับมาแล้ว
นะแบบอันนี้เราขอแก้ไข นะคะ
อาการเป็นไงบ้างครับ
ส่วนน้องๆก็โอเคนะคะว่าต้อนรับขับสู้ดีนะคะ เราขอหลักๆแค่
นี่ขนาดยังไม่ใช่ร้อน
สองข้อนี้
ที่สุดนะเนี่ย
คือ รถ
การรถไฟแห่งประเทศไทยที่ให้โอกาสทีมงานของนิกกี้ได้เข้ามาดูแล
ถ่าย street art ถ่าย street art เออ
ไม่เอาอย่างนี้เดี๋ยว ดูคิวร้านกาแฟ ทำไมหมอเตยทำหน้าซึมเศร้าเพราะคิดถึงคนสำคัญ
ไปไหนก็นึกถึง
อะไรอ่ะ
เนาะไปไหนก็นึกถึงนี่อะไรคู่รักกับมาริโอมาริโอกับหลุย ส่วนข้างหลังคือซองเจคิน ผู้มาในธีม Korean
น้ำจะกินกาแฟ
อ๋อ
นี่กาแฟสถาน
ก็ใช่ไงก็ร้านหนึ่ง
กาแฟ อ่ะนั่งข้างนอกมานั่งมา
มันมีร้านเยอะนะ
อ่ะไปเดินดูก็ได้
อันนั้นเป็นขายของ
นะ เป็นไงครับอาการเป็นไงบ้างโหหน้าแดดแรงมาก ชื่อร้านว่ากาแฟสถาน ร้านสวยแต่เราซื้อชาไทยมากิน very good อันนี้คือโฉมหน้าของคนที่บอกว่าเข้าไปเดินเล่นเฉยๆไอเราก็เข้าไปเดินเล่นเฉยๆแต่เราดันโดนสองกล่องมาแบบงงๆส่วนไอคนที่พาเข้าไปไม่ซื้ออะไรเลย อ๋อซื้อมาสองกล่องโอเคโอเคสบายใจแล้วสบายใจแล้วจิราบอกว่าเรากลับมายืนที่เดิม ถ้าเราไปที่อื่นสิเราจะแปลกใจ ไป เหมือนเขาทำชานชาลาใหม่เนี่ย หรือทำนานแล้ว จิราเบลเซลฟี่เร็ว
ไปท้ายดิท้ายสวย
อ่ะป่าสิริหมวย
อันนี้มันคลาสสิก
สิริหมวยกำลังบันทึกภาพตามคำสั่งเราอยู่ หรือบันทึกให้ตัวเองก็ไม่รู้ สปอนเซอร์นี่รู้จักซีกันซีกันไปบ่อยไปบ่อย
อยากไปห้องน้ำค่ะ
เอาเดี๋ยวไปถ่ายรูปก่อนไหมหรือไง
เอาคุณไปถ่ายให้หน่อยเดี๋ยว คุณวิ่งไปถ่ายให้หน่อยไม่คุณเอามือถือคุณก็ได้
โอเค โอเค อาการเป็นไงครับ นี่เล่นแบบไม่ห่วงสวยเลยนะเนี่ย โอเคมื้อเย็นนะมื้อเย็น
เจ้าดัง
เจ้าดังนะโอเคมัมมัม
แต่ไม่รู้เจ้าไหน
โอเค
อันเนี้ยอร่อยนะ มันแบบรสชาติดีอะ
ให้มันน้อยไปหน่อย แล้วนี่ชุดที่กำลังไปกรุงโซลค่ะ
ว่าจะสวยไม่สวย
แต่ อะไรนะ
นอน
อ๋อจะนอนโอเคโอเคถ้าไม่นอนนะ อ๋อโอเคโอเค
เนี่ยเพื่อนรอแบบเขารอขบวน
รอขบวนอื่น
สามารถขึ้นไปขายของบนรถได้
ๆ ไม่อีกฝั่งหนึ่งลงใต้ค่ะลงหาดใหญ่ เห็นป้ายแล้ว เราต้องมาเก็บบรรยากาศ สุดท้าย
บรรยากาศบนรถไฟไม่มีนี่หว่า
เนี่ยเออบรรยากาศรถไฟ มีอะไรจะฝากถึงเพื่อนที่ไม่สบายบ้างครับ
ฮะ
มีอะไรจะฝากถึงเพื่อนที่ไม่สบายบ้าง
คราวหน้า
<laughs>
ไม่รู้คราวไหน
คราวหน้ากรุณาอย่าไม่สบายได้ไหม
คราวหน้าอย่าไม่สบายใช่ไหม
เดี๋ยวเมียพามาเอ้ยเดี๋ยวเมียพามาซ่อม
คราวหน้าขอ คราวหน้าขอความกรุณาอย่าไม่สบาย
นี่ เก่ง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  เก่งกันหมด
แกวะ
เออเดี๋ยวเอาลงไม่ได้อีกเนี่ยเดี๋ยวเอาลงไม่ได้อีก อ่ะเร็วมีอะไรจะฝากถึงผู้ชมทางบ้านบ้างครับ
ตั้งแต่เช้าก็ไม่ถ่ายมาถ่ายตอนจบ
<laughs>
อะไร
บายบาย